เอามไกอามสวัสด <token. S 1> ีทุกคนคือเกาเส้นเคยพบกับเรื่องพิการใจสูบเาราบูกระกโดนเนาะมาเมริกามีโอกาสเวลาสิบายามคนบรกับบ้านอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทำลูกเมียเล่าว่าอันช่วง ยามแรกนี่เล่ากับบ้านบอเมียเราต่อว่ายังย่งยั่งเห็นกับมานะแต่ส่งผลพสนั่นสนอยอตอนส่งพลตกก็เคยมาหาเลาอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็จะไปจอบเบิรอีกว่าเราเห็นยั่งสวงแ,งแรงแบบนี้นะเดือนอหนึ่งเดือนสองแบบนี้ฉะนั้นจะใครทุกคนติดตามไปดํากันเลยเนาะ สิวิตการเป็นอยู่ของคนบ่กลับ้านเป็นอนไร ไอเดกคนเทียลาเอาอยู่บ้านพ่ออยู่บ้านบ่อยู่เฮือนพ่ออยู่เที่ยงบ่อหรือพ่อยู่ นนี่แหละเทียงเหลาเด้อทุกคนคนี่แลหละเทีทย,ง,ยงเวเขายังไม่เห็นหลเห็นแต่เป็ดแต่ไกน่นี่นี่นี่แหละบอลเหลาประจําการบอลเราอยู่แล้วนี่ทุกคนนี่ยามแรกๆนี่กันเช่นนี้แหละตัวนาล่านี่ตะวเรลาเกียเก่ยวเขาเกี่ยวหนามแล้วแหละ อดเดือนหนึ่งยังประกาศบ,บาทยังอยู่นี่ชัยทำเม,มียเรา่าเมียเราบอกว่าวยังยังบุข้ามามเรายังบุข้ามาเราามักอยู่ดอกอยู่ป่านี่แหละทุกคนนสนงบืิอน่อยก็มาอีกมาสัมผัสบางสิบของเหลาเราเฮ็ดยังเราอยู่แววได้นะก็มักอยูู่ออเ้เ,เ,เดียวในดงในป่าแบบนี้ เออนี่แหละมีเป็ดมีไก่ได้นีไรนี่มีเกดมีมีเป็ดมีไก่ได้ดนี่เราเรียนะ้ยกคนนี่อันนี้จะเป็นเือนไก่ว่าดีบ่ี่นหละชีวิตของคนอยู่คนเดียว น้าวน่ะอะไรน่ะข้อไก่ป้าเป็ดเหล่าร้อยเป็ดเหล่าเลยนี่ลูกเป็ดนี่นี่แหละชีวิตของเราหมูตโตหมูอือเราก็จำได้เลยไม่เอ้ยมองไ,ไม่ตาฮะ ย่งในเราอยู่พุ่นในสุนพเราเห็นอย่างเราเห็นอย่างสิจอบบางุอนเราเห็นยอย่างยิ่ง่ืมลืม,ลม,ลมนี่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 อ่าทุกคนเราปลูกผักด้หันนะปลูกผักนะปลูกผัก,กักไดแลย่งแลนย่งล่ะ เอาแล้เอาแล้เอาแล้วเอาแล้วลยเฮ่ะาตอบเลยกันเฮ้โอ้เราเป็กนํามาแต่พุ่นได้ทุกคนพ่ป็กนํำมาแต่น้องสะลาว่าปกมาันนี้นําน้าร่นตัวนี้เลเราแลนไปมอดักอยู่พุ่ ทุกคนนี่เออขนอยอวานแรนี่ชังแด้แมนลุนแรนไปคุกงูบมอดรือไปชังบมอนั่นทุกคนเออแรนไปมอดจัก๊กนอะทุกคนเรามีน้องแล้วเราเราเป้กน้ำน้ำนอ,งองคุณมาคดฝักนี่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 ทุกคนนี่นี่แหละว,วิธีชีวิตวิธีวิชีวิตของเข้าบรูคาโดอ่าผู้อยู่ผู้เดียวแบบนี้แหละนี่ปลูกผัก พวกผักกินเองอืมแต่ว่าชีวิตเรากะเรามักแบบนี้แหละทุกคนมักอยู่เงียบแบบประสอบประชนเอาไผ่อืมนี่เราบ่งผักเด้อทุกคนนี่นี่นี่ชีวิตชีวิตคนอยูู่้เดียวแบบนี้แหละอืม ยองเลยบอกใหม่ตัวดันหนแอบอพูนท่ออ๋อเลือตาปรุงอบนะคะทำไงใช้บ่กันเลือใช้บ่กกกันได้ลหนอเลยได้งอมมากด้งา นี่แหละเราบกผักไปนี่ฮะจับเตย <c oughs> เราบกผักผัวเดียวบ่ผักผัวเดียวโยกผัเดียวได้ทุกคนนี่แหละชีวิตของลาวนะเราเฮ็ดยามแรงแเดื <c oughs> เดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนหนึ่งเลยนี่ หนึงน่ง,งเรายัางบัออยับบบาทยอยู่เป็นสิบกว่าปีแลยเราอยู่นี่เรายัางบ่มืออระธรรมานีา่เล็เนนบเลย นี่แหละว,วิธีชีวิตยามแรงๆด้อทุกคนปลูกผักปลูกงาคินเองเผ่าบุรุกระโดผูกบกราบ,บาทผูมหมักอยูู่้เดียวชีวิตยามแรงๆวันนี้แหละ นิ่มาละประยันละกันละผู้นี่ถือว่าเราปลอมนำมาแต่พี่ได้ทุกคนม่าเราปลอมมานำมาแต่พี่ได้ขึ้นผู้ทอดผัก โอ้เรา,เาจกตัดหญ้าอะไรนี่ได้นี่หมอกับวิธีหมอปตักวิธีหมอกเลยหัวตจจีิฮะเลยตจีนอืมนูมนเค็นอ,นนอแม่เาแม่กัอเอรเ็ดแบบนี้ทุกคนนี่นี่นตาทอโดอ้ <c oughs> ปอะนปะนอนะ โอ้เราเพ็รแบนนี่ได้จากตัดหญ้าได้นี่ได้ทุกคนนี่จากตัดหญ้าปอเล่นเล่นเนี่ยจากตัดหญ้านี่ปอมหน่ำก็ได้เด้วเสือเอาตัวหัวมนันนี่มาประกอบแบบนี้ได้นี่ทุกคนนี่นี่เพรนประหยัดหนำ่ำประหยัดเน้่ยเหมือนกับผู้เลยเนี่ย เรงเรงเตือนปอมกันวิใบพัดอันตะเปิร์นเลยเลิอนี่แหละนองลาวมีปลาดุกเด้ออยู่นี่เด้อนะวะทุกคนอ๋อลาวนี่แหละปอมปอมพุดขาคดพักคนดหยาอืมสิบสิบสิบคนอยู่ผู้เดียวนี่แหละ ทุกคนออ้เคยเห็นแล้วขน่อยนี่อาเคยเห็นแล้วจากตัดหญ้าเนี่ยเอาเห็นเป็นอืมจากปมน่ำก็ได้นี่อาก็เห็นโยพี่แล้วนี่เออ ดังไฟ่ด้วทุกคนนี่เราดังไฟอยากต้มน้ำสาใน,นและเรัวของเราเนแาเนะนี่และเข่าทุกคนนี่นี่นี่เข่านี่จะได้กินเขาเ่าเนี่ย cần cái đó à, tụi mày ừ. ừ, cần nước thôi rồi tàu thôi thôi nó thôi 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 ฮะต้มกุ้งต,ต้ตมกุ้งอ๋อเราปิ่งผักบัวนะเขาไม่ต,มมต้มกบัวต้มแจ่วปิ่งผักบัวจะเค็ดแจ่วตม้ตมนี่ต้มน้ำละละ่าด้วยน,นี่น้ำต้มน้ำชาน้ำพร้อนหนูบังการบ่ะโอ้ยเตรียมบังเอย่า,างแก่โห,หดๆเลยเกิเลยเว้ เอ,เอาา้เพี่เอยมไอจ้าหมักเผ็ดกับเราลวกๆแบบนั้นโูดๆแบบนั้น,น,นกันคิวแล้วจอบขวัวกันนะเฮียบอกกาดเนี่ยบอกกี่บอกมักคีจนะ้ ทีชีวิตคนอยู่ผู้เดียวนะทุกคนทีสั่งกระเ็ดโดยตนเองบ่ม,งมีผู้ใดเฮ็ดให้อยากกินนำ้ำอยากต้มนำ้ำอยากนึ่งข้าวอยากเฮ็ดอ,อ,อาหารตัวเฮ็ดผู้เดียวเลยอยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวในลำปาง มาแล,ล้วทุกคนมากินข้าวด้วยมาแล้วมาแล้วกินข้าวแล้วกินข้าวกับคนบวกกับบ้านนะกินข้าวกับนั่งตะไคร้ดูผ่านยอะสุ เร่ตัวกันหมากแล้วเดี๋ยวนั้รับอปเปิ้ลันมันรับเ่อรัไรแอปเปิ้มัเลยรับก็อยู่น้นนี่หมาเปิ้ลี่หมาเปิ้อันพันพันแรงก็ไปมาเลยี

Nó luôn phải đào cả mắt nó lắm mà, phần, nó lắm ta phân Nó rừng phân, mừng hứa nó mừng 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 âm, mừng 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 nó mừng hồi mừng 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 ba nó nghỉ mừng bài rồi, mừng <laughs> mừng ในตะห้างมีแค่ต่อยอ้อใบจากที่คนชอบต่เล่นด้วยมันเราถ่าโดนหโดนอต่เล่นด้ือถ่ายใช่คือจ้าของจ้าชืกินข้าวแข้งด้ทุกคนด้เนี่ยแ้วหนึ่งแต่เช่าผม ยุ่งนาวะไปเล่นบนมโมมาขึ้นเท่าขึ้นเท่าจะเท่าเท่าเย็นแพมเติบกับบัวไช่บัไม่เติบเองเอาผ้าเนาะสอกปะเอามวยควักแขนะ้งเนาะแข้งก็อยากขึ้นเท่า บางคนกับบานแต่เกีียวเข่ายังรรเป็นเข้าบ้านกับเสือเมื่อไ่แต่เกี่ยวเข่ายังบป็เข้าบ้านกับเสือ,อเป็นยังยืนอยู่คนเดียวงาน,นต่างกอน 对，就是对。 tá bom, agora

น้ำสาดนะทุกคนกินน้ำสาดด้นี่สาดอนสมาบนตะมาลีโน่ดยปดมาลีโน่ดปดเออนึกตัเนาะดูกว่านี่ป่ะมาเรโนมาเรโน cả đoạn rồi đắng không có cả cũng không cả cái gì sẽ ở mà hả? sẽ ở đó đây là cầu ở phía bờ trạm rồi kia là Để không? một ăn ăn đây ăn cái rạm cái đang ăn ไปทงไปทำได้ทำกระด้เนี่ยแหละทุกคนคือวันชีบิดแต่ละงานนี่แหละทุกคนคือวันชีบิดคนบุกกระบ้าน <c oughs> นี่แหละ,บบแ,หละแต่เกี่ยวข้าวแล้วยังนบะุกกระบะหนึ่งเ,เอาอยู่เป็นสิบสิบปีเลยเนี่ สิบกว่าปีเราอยู่นี่เราบอกกบานเถอะบอกครับปัญญามันเข้ามันน้ำหรอไม่พยายามบ่นสารไรกันบ้าบเลดเข้ามันน้นะครับางทีเข่ามาชงลูกลรามาชงลูกมาชงเาเลาเป็นเองเอาเอาเขาเดียวเราก็มาเลยเราไม่ได้นอนเะเราไม่นอนเที่ยงนอนนานเลยแล้ว มินยับเดียวเสวิติดธรรมศาสตร์เห็นไหมเออมยมจักระนอจากระ,าากระขันว่าว่า,าพี่กา ขอบใจยอมรับทุกคนเจอดตามสมชีวิตนนคนบูรอยู่คนเดียวบ้าทังนักเป็นเจ้าขันมัะมาเป็นตัวเองสามบ้าขันเนาะ ใช่ขอกันนี่ขึ้ต่อไปอีกเด้อ